สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านวันนี้จะมาแกงไก่นะครับ วัตถุดิบประกอบด้วย พริกแกง เขียวหวานนะครับ ครึ่งโล มะเขือ ดูกันนะครับสังเกตเอานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับมีไก่นะครับ มีเครื่องเครื่องในนะครับ เลือดเลือดไก่ มะเขือกะทิครับกะทิขึ้นมาโลนึงโลแปดสิบบาทครับที่ตลาดบางแคนะ โอเคลงมือทำไปเลยครับ วัตถุดิบมีแค่นี้ มองเอานะครับ เคี่ยวกะทิกับพริกแกงนะครับให้แตกมันนะครับอย่างนี้นะครับเนี่ยมันขึ้นมาเป็นเนี่ยตักให้ดูนะครับมันคือ น้ำมันนะครับเป็นน้ำมันเลยนะครับแดงๆเนี่ย กะทิเนี่ย ใจเย็นนะครับ พอกะทิแตกมันแล้วนะครับ เราก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ เนี่ย แตกมันแล้วเดือดๆผุดๆเลยนะครับใส่ไก่ลงไปเลย ไก่ประมาณโลนึง เนี่ยแล้วก็ให้มันแตกมันไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เกลี่ยๆให้ดีๆนะครับ ใส่เครื่องในไปด้วยเลยนะครับเครื่องในจะมีกลิ่นมีตับ มีหัวใจอะไรพวกนี้นะครับใส่เข้าไป แล้วแค่มันเคี่ยวให้มันแตกมันขึ้นมาอีกหน่อย กระจายกระจายนะครับให้เต็มหม้อไปเลย ไก่สุกแล้วนะครับใส่หางกะทิไปเลยนะครับ นี่ครับหางกะทิเอามาถุงหนึ่ง ค่อยๆใส่ดูนะครับว่า อย่าให้มันใสเกินไป นะพอดีครับก็ทำมาสองของบวย น้ำตาลนะครับใส่น้ำตาลไปเลยครับปรุงรสชาตินะครับน้ำตาลน้ำตาลปี๊บครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับ สองช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาครับ กะประมาณสองช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับเพราะเท่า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 กันนะครับหนึ่งสองทัพพีไปอ่าหนึ่งสอง แล้วก็ชิมดูเรื่อยๆนะครับ ให้มันเดือดนะครับนี่ยังไม่เดือดเลย ไฟก็แรงนะเร่งไฟแรงๆหน่อย เตาแก๊สเตาฟู่ของผมนะครับไม่ใช่เตาธรรมดานะ เตาแบบค้าขายเลยนะครับอุตสาหกรรมเลยนะ สวรายงานครับ ใส่เลือดไก่ใส่เลือดไก่ลงไปเลยนะครับ เราต้มไปแล้วครับเลือดไก่ต้มต้มก่อนนะแล้วมาใส่ทีหลังเนี่ย รอเดือดนะครับตอนนี้ยังไม่เดือดเลย ระหว่างที่จะเดือดครับต้องล้างจานที่เราเราทำ ยังไม่เดือดครับ มันชิมดูนะครับแล้วใส่น้ำตาลทราย ให้มันรสชาติแบบ หวานหวานอ่ะหวานแบบ มาตรฐานน้ำตาลทรายเนี่ยน้ำตาลทรายแดงนะครับ นี่เราก็ใส่ จะเดือดเดือดแล้วครับเนี่ยใส่มะเขือด้วยครับมะเขือมะเขือเปราะนะครับ ใส่เข้าไปมะเขือพวงด้วยครับใส่เข้าไป รอเดือดอีกครั้งนึงครับถึงใส่ผักเขาเรียกว่า ใบโหระพากับ พริกแดงจินดานะครับตอนนี้ก็ให้เดือดก่อนนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับใส่เลยครับใบมะกรูด ใบโหระพาพริกแดงจินดาครับ ปึ๊บลงไปเลยครับ กดให้จมจมน้ำนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับพริกไทยครับโรยหน้าเลยครับนี่ จากครัวทำเยี่ยนะครับใจทำอย่างนะครับเพราะความแตกต่างจะไม่เกิดนะครับรสชาติใครรสชาติมันนะ ชอบเค็มใส่น้ำปลานะครับชอบหวานใส่น้ำตาลนะครับ มันมีปรุงแค่สองอย่างนะครับ แกงเขียวหวานเนี่ย แต่พริกแกงของเราก็ชอบเผ็ดก็ใส่พริกแกงเยอะๆนะครับตอนนี้เราพอดีแล้ว ของบ้านผมนะครับสวรายงานครับแกงลูกแมว ตักเสิร์ฟได้เลยครับตอนนี้ ครับดูดูครับทุกคนนี่ แกงเนี่ย รู้สึกว่าโอ้โหอร่อยครับ แล้วก็แกงหม้อใหญ่ๆ หมดนะครับ แต่ผมกินหมด <laughs> แต่ก็เผื่อแผ่แจกจ่ายหน่อย นะครับสวรายงานครับ แกงลูกแมว แกงละครั้งนะครับ กินทั้งหมู่บ้านนะครับขอผมสวรายงานให้ ก่อนจัดเสิร์ฟนะครับนี่ดูครับสวยงามมากเลยเนี่ย นี่พริกแกงล้วนๆล้วนๆนะครับลอยๆขึ้นมานะครับ โอเคครับจัดไป วันนี้ครับกินแกง แกงเขียวหวานขนมจีนนะครับ เต็มหม้อเลยครับขนมจีนก็อร่อยครับ